โอเคครับพี่น้องวันนี้เราก็จะมาแข่งกิน
กินมาม่านะครับ
มาม่ามาเลมามาเลเซียนะครับเอา จะเป็นยังไงครับโดยไม่ต้องกินน้ำนะครับก่อนนะครับ ใครแพ้โดน กินพริกสองเม็ดนะครับ พริกแดงเลยครับ
ผมชนะแน่นอน
นะครับตอนนี้เรามาทรงเครื่องกันใส่เครื่องกันครับ
ผมเป็นคนชอบกินเผ็ดอยู่แล้ว
บีบให้หมด
เห็นแล้วก็น้ำลายไหลด้วยครับ
ห้ามกินน้ำก่อนนะครับใครกินน้ำหรือว่า ใครกินช้าก่อนนะครับจะโดนกินพริกห้าเม็ด โคนให้เข้ากันก่อนครับต้องกินเวลาตอน ไม่เดียวกันนะครับ <laughs> ไม่เดียวกัน ต้องกินพร้อมกันนะครับ
คนให้เข้าดีครับ เส้นมันโคตรแข็งเลยครับผม กรีนมัน เริ่มนะครับจะเริ่มนะครับผมหนึ่งสองสามครับ
นี่นะครับใครแพ้ต้องกินพริกสองเม็ดนะครับอย่าลืมนะฮะ
คนคนให้เข้านะครับคนให้เข้านะครับคนให้เข้านะครับ
มาม่าคนกล่องนะครับ
นี่นะครับนี่นะครับ อร่อยครับอร่อยครับ
มาครับนับหนึ่งถึงสามครับ หนึ่ง สองสามเริ่มครับ
อืม
คำแรกยังไหวอ่ะ
คุณหญิงแข่งกินอย่างนี้นะ
<laughs> ใจเย็นๆใจเย็นๆกูยังเหลือเยอะ
ขายแพ้ต้องกินพริกนะครับขายแพ้ต้องกินพริกนะครับ
ไอ้เหี้ย
ผมชนะนะครับ ต้องทำตามกฎกติกานะครับ ขายแพ้กินพริกสองเม็ดนะครับสองเม็ดนะครับ น้ำตาจะไหลครับผม
เย้
ไอ้สัตว์นั่นอยู่ไหนวะ
<laughs> หมด หมด ขอกินน้ำก่อนครับ
อ่า
อ่ะ แดงแล้วครับท่านผู้ชม
เผ็ดมากครับ
อ่ะ
หายใจไม่ทันแล้วผมโคตรเผ็ดนะครับ
หนึ่งล้านโควิล
ไม่เคยกินอะไรเผ็ดมาแบบนี้ก่อนครับโอ้
<laughs> ดูสีหน้ามัน
คนแพ้ต้องกินพริกนะครับ
คนเม็ด
โอ้บ้า
ไม่ไหวแล้ว
สัตว์ครับ โอเคเลยนี้เหรอ
จะกินดีไม่กินเนี่ย
ไอ้เผ็ดจังวะ
<laughs> พริกนะครับ กินไม่ได้ครับ ก็ขอโทษขออภัยด้วยครับ คลิปหน้าจะจัดเต็มกว่านี้นะครับใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กินให้
ยี่ดูเหมือนมึง
พอประมาณนะ
ดูเหมือนมึงก็ไม่เผ็ดเลยนะ
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับบายละบาย